เพียงใจก็ท้องใกล้ที่จะคลอดมาทุกวันแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย
อ่ะเป็นไรเลยเพียง
โอ้
หนามเกี่ยวพุงก็ไง
ใครจะไปเดินให้หนามเกี่ยวพุงล่ะพี่
เป็นไรอ่ะ
โอ้พี่จวน
ฮะ
เขาปวดท้องอะสิ
ปวดท้องหนูในศาลาเลย
โอ้
เข้าไปเลยแต่ไฟไม่มีนะ
มันไม่ได้ปวดอย่างนั้นนะสิพี่จวน
เป็นยังไง
โอ้ย
ฮะนั่งนี้ก่อน
พี่จวน มันแปลกๆว่ะแก
แปลกๆยังไง
เฮ้ยพี่จวนหรือว่าจะฉันปวดท้องจะออกลูกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมโอ้ย
อีเพียง
โอ้
อี
ย
อีเหอ ด่าที
เหออะไรเล่า
คนท้องนะเก้าเดือนก็ถึงจะออกทีนี่มึงท้องได้กี่เดือนเอง
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนมึงจะคลอดแล้ว
เขาจะไปรู้ไหมเล่าข้าไม่เคยท้องนี่ โอ้ยไม่รู้ไหมเล่า
เหล
โอ้ย
นี่มันไม่ได้เป็นไรหรอกกูว่ามึงน่ะนะเดินมาระยะทางไกลๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามึงเนี่ยจุกท้องเสียดท้องก็ได้นะมันทำให้มึงจุกท้องเสียดท้องนั้นเอางี้เราเดินทางไปอีกหน่อยไปหาโรงพยาบาลเราไปให้หมอเขาตรวจว่าเป็นอะไรแล้วเราก็ถือโอกาสฝากท้องกับหมอเขาไปเลยแล้วพอครบกำหนดเก้าเดือนเราก็มาเอาท้องคืน
โอ้ ย กิจะบ้าไงพี่จวนฝากท้องแล้วไม่ได้ฝากอย่างที่แกว่า
อืม
ฝากท้องนั่นหมายถึงเราเนี่ยต้องคอยไปหาหมอขอให้หมอเขาตรวจให้
อืม มึงไม่เคยนะ
ไม่เคยเขาจำเขามา
อืม
โอ้ย
ตัวจะเท่าดวงแก้วอยู่แล้ว มึงไม่เคยวันนี้แข็งใจเดินนิดหน่อยเถอะวะ
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จวนเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขายังชั่วแล้ว
เออ
สงสัยมันจะจริงที่แกว่านั่นแหละคงจะเดินมาไกลนะมันเลยเสียท้อง
อ่ะไปไปไป
จะพาฉันไปโรงพยาบาลหน่อยนะ
เออ
โอ้ย
ไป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 เออ
โอ้ย
ว้าวเป็นอะไร
โอ้ยพี่จวน
เป็นอะไร
พี่จวน
เป็นไง
คือเขาเจ็บท้องมากเลย
เออฮะ
โอ้ยโอ้ย
มันปวดยังไงมันปวดยังไงขึ้นข้างบนข้างบนเลย
ปวดทั้งปวดทั้งเจ็บเลยพี่จวน
มันมันปวดยังไงมันปวดยังไง
โอ้ย ยังบอกไม่ถูกอะพี่
มันปวดแบบทวงทวงไหม
โอ้ย ปวดยังไงถ่วงถ่วงอะ
ก็ปวดแบบต่ำลงต่ำลงไง
โอ้ย
โอ้โหกูก็ถามยังเคยออกลูก
โอ้พี่จวนแต่ข้าปวดอย่างที่แกว่านี่จริงอะ
ฮะ เอองั้นมึงรอเอาไง
แกไปตามหมอน้ำแยงหมอน้ำแยงเนี่ยที่บ้านแม่บุ้ยไปตามหมอน้ำแยงเลย โอ้ยโอ้ยพี่จวน
เออ
โอ้ยฉันเจ็บท้องเจ็บจะตายอยู่แล้วเนี่ยปวดด้วยโอ้ยหมอมายัง
มาแล้วมาแล้ว
ไหน กินจะผูกคอตายหนีจะหรือไงเนี่ย
โอ้ยอีเพียง
โอ้ ย
กูได้ผูกคอตายกูทำอย่างนี้เดี๋ยวกูเคยเห็นโบราณเวลาเขาจะเอาลูกเนี่ยเขาผ้าขาวม้าไปแขวนไว้ขืนไว้ก็ไปแล้วให้คนท้องจับดึงแล้วก็เบ่งเด็กมันถึงจะออกแต่นี่ไม่มีขืนไม่มีเบ่ปกูเริ่มเป็นคือเป็นแปรให้มึงเนี่ย
โอ้ ย โอ้ แล้วจะต้องทำยังไงเล่า
มึงก็จับไว้นะ
แบบนี้เหรอ
เออมึงก็จับไว้แล้วพอกูนั่งหนึ่งสองสามมึงก็ดึงแล้วก็เบ่งนะแต่ว่ามึงดึงเบาๆนะ
โอ้ ย ดึง เออ ทำไมอ่ะ
มันเป็นไม้แปรหน้าสามอาจจะหักได้
โอ้ย
อ้าวนับหนึ่งสองสามเบ่ง
โอ้ย
สองคนจะเบ่งไม่ออกก็แย่แล้วโว้ย
โอ้ยไม่ออกเลย
เอาไหม หนึ่งสองสาม
ฮึ
อีเพียง
จ๋า
โจรยัง
ยังเลย
กูโจรแล้วนะ
พี่จอน ฉันเป็นคนออกแกจะมาออกแทนได้ไงเนี่ย
เออมึงออกซะก่อนกูเลยแต่กูออกมาแล้วเหม็นหึ่มเลย
โอ้
เอาหนึ่งสองสาม
ย ฮึบ
เบาเบาอ้าวอีก
โอ้ยพี่จวนโอ้ยพี่จวนไม่ออกเลย
ตายซะมั้งกู
มีเรื่องไหมเนี่ย
เออ อีเพียง
โอ้ย
กูลืมนึกไปว่ะ
โอ้ย
ไอ้ลูกลิเกเดี๋ยวก็มันจะออกมาได้ในทีแม่ต้องร้องอะไรต่ออะไรซะหน่อย
โอ้ย ร้องยังไงเล่า
ก็อย่างเช่นปวดปวดท้องร้องค้างไม่มีใครหนุนหลังเห็นที่ต้องตายแน่ๆ
โอ้ ย โอ้ยเอองั้นแกร้องหน่อยข้าเบ่งเอง
เฮ้ยไม่ได้
โอ้ยพี่จวน
เอาจับไว้
พอแม่นะ
เออ
โอ้ย หัวออกอดโอ้ยโอ้ย
อ๋ออีเพียง
โอ้ย
กูตายซะมั้ง
ก็ปวดท้องอ่ะ
จะหมุนทำไมเราก็ถือดึงเฉยๆเนี่ย
โอ้ โอ้ย
เอาเหรอ
หัวออกอดโอ้ย โอ้ยดิน ปวดสุดเหงือกจนเหงือกรินโอ้ย ไม่ปวดแทบสิ้นเสียงสั่ง โอ้ย ปวดเหมือนใจ จะหลุด ปวดเสียงจนสุด
เออ
กำลัง
เออ
และแล้วเพียงใจ ก็คลอดลูกออกมาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
นึกว่าควันอะไร โอ้มึงวิ่งมาควันกบเลย
อะไรครับคุณน้า
ไอ้หนูเป็นตัวอะไรเนี่ย
ส่งมาครับคุณน้า
ส่งมา
ครับ
ตำรวจ ส่งมาไหม
ไม่ใช่ม้าเม็ดอย่างนั้นครับคุณน้าม้าตัวครับคุณน้า
จริงเหรอคุณน้อง
ครับคุณน้าครับ
หืม
ฝากไว้ด้วย
ไม่มีง่ายเราหมาอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยบ้าไงลิเกเด็กสอนรามมาเล่นมงเล่นม้าไม่ได้หรอก
อืมเหรอ
ตำรวจเยอะ
อืม
ไม่มีที่นี่ไม่มี
รู้ได้ไงไม่มี
หามาชั่วโมงกว่าแล้วไม่มีเลย จะหามาทำลายอะสิคุณนา
เออเคยไปทำลายที่ไหนมั่งล่ะ
เอาก็ไปไปเผาเอามาเผา
อืม
อืมเผาไว้ในห้องแคบๆเดี๋ยวถ้ากลิ่นมันออกไปแล้วมันจะไปโดนมันจะเป็นมลพิษที่ไม่ดี
เออ อืม
ผมก็นั่งเผาของผมคนเดียว
แล้วเป็นไงมั่งล่ะ เออ
เฮ้ย ไปแล้วนะ
จ้ะ
กูต้องเชื่อมึงเพราะอะไรเนี่ย กูจะไปอยู่แล้วเนี่ยฝากดูด้วย
เอาเป็นหลวงตาไม่ใช่เหรอ
เป็นหลวงตาสิ
แล้วออกมาทำไมเป็นไม้เดียว
จะออกมาเนี่ยเดี๋ยวกลัวแม่บวยเขาลืม
อืม
ก็จะออกมาเล่นนะแม่เขาจะรู้ว่าเนี่ยเบลเบลนะเบลมานะ
โอ้ได้อีกซองหนึ่งอีกแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
อันนี้เบาๆหน่อยเว้ยอันนี้น่าจะดีกว่าเว้ย
เอ้ยลองเขย่าสิ แบงค์พัน
เดี๋ยวไปดูก่อนพี่
เออเออ
ไปละเดี๋ยวออกอีกนะแม่เดี๋ยวออกอีก
เอาออกอีกคราวนี้กัก เออ ออกยากออกเย็นจังเลยไอ้หลานเอ้ย ไหนดูหน้าตาที่จะเป็นยังไงฮะ เป็นเรื่อง นึกว่าท้องกับใคร ท้องกับม้า หลงไปโทษพ่อเพราะจะเป็นแทบตายแก เป๊ะทุกอย่างเลยนะเนี่ย เอ้ยบอกแล้วอย่าเล่นกับม้าอย่าเล่นกับม้า เรียบร้อย ไม่ได้ให้มันเห็นไม่ได้แล้ว
จวน
เอาเป็นเรื่องแล้วเอ้ายังไงในเพียง
จวน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ฉันคลอดลูกหรือยังเนี่ย
คลอดแล้ว
โอ้ย ฉันคลอดลูกแล้วเหรอพี่
เออ
และลูกฉันแข็งแรงดีใช่ไหม
โอ้โหลูกมึงน่ะโคตรแข็งแรงเลยละ กูว่าทวิ่งน่ะไวกว่ามนุษย์แน่
ขนาดนั้นเลยหรือไง
เออมันต้องแข็งแรงที่วะ
แล้วลูกฉันเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายอะพี่
กูก็ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียวอะ
พี่จวน
อะไร
ลูกจะเป็นคนจะมาเรียกเป็นตัวได้ยังไงเล่า
ลิเกมันก็เรียกเป็นตัวทั้งนั้นเนี่ย ตัวกระล็อกกระแลกตัวตลกอะไร
แล้วแล้วลูกฉันหน้าตาเหมือนใคร อะพี่
กูว่าไปทางข้างพ่อมันว่ะ หายแล้วไปแม่มทั้งหมดเลยอะ
แล้วแล้วพี่จวนรู้เลยเหรอจ๊ะว่าใครเป็นผัวของเพียงใจน่ะ
กูตอนแรกก็ไม่รู้หรอกพอออกมาเนี่ยมันชัดมาก เป๊ะเลย
แสดงว่าลูกของฉันน่ะ มันต้องหน้าตาน่ารักมากแน่ๆเลยใช่ไหม
มันก็อย่างนี้แหละ
ฉันฉันขออุ้มลูกหน่อยได้ไหมพี่
ว่าหน้ามันน่าจะยาวกว่านี้ได้อีกอะ
แกชอบว่าลูกฉันอีกแล้วนะ
อ้าวแล้วเด็กโตหน้าไม่ยาวขึ้นไง
ฉันขอกอดลูกให้ชื่นใจหน่อยนะ
โอ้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 ไม่ได้กูกูเดี๋ยวกูพาลูกมึงไปล้างตัวก่อนมึงนอนเอาแรงก่อนนะเดี๋ยวอุ้มลูกมึงแขนเขินอ่อนลูกมึงล่วงไปทำไง
ทำไมอ่ะ ก็เป็นลูกฉันนะฉันอยากเห็นหน้าลูก
เออเออมึงมึงนอนไปก่อนเถอะ
ลูกต้องกินนมฉันด้วยฉันขอเห็นหน้าลูกให้ชื่นใจ
มึงนอนไปก่อนเถอะมึงเชื่อกู
พี่จวน
เออ เถียงกูทำไมวะ
แกพูดแบบนี้ แสดงว่าลูกฉันมันต้องหน้าตาน่าเกลียดแน่ๆเลยใช่ไหม ถึงจะเป็นยังไงอ่ะมันก็เป็นลูกฉันนะพี่จวน ฉันอุ้มท้องมาตั้งเจ็ดเดือน ฉันอยากเห็นหน้าลูกนะพี่นะขอให้ฉันได้กอดลูกให้ชื่นใจหน่อยนะพี่จวนนะ
เออ ไงเป็นกันเว้ย มึงไม่รู้วันนี้วันหน้ามึงก็รู้อยู่ดี มึงก็ แข็งแข็งใจไว้เว้ย อ้าวเนี่ย
ถึงจะเป็นยังไงอะมันก็ลูกฉัน
ลูกมึง
พี่จวน
เพียงใจถึงกับตกใจครับ
เดี๋ยว
ทำใจไม่ได้ ถึงกับเป็นลมไปเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เฮ้ย ไม่ดูก็อยากจะดู ดูแล้วเป็นยังไง ดูแล้วมึงก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นไรเป็นละคนหนึ่งลูกมึงจะอยู่กับใคร กูจะอยู่กับใคร กูพี่มึงเนี่ย กูพูดจะเชื่อกูฟังกู กูไม่อยากทำร้ายมึงหรอก มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ไปเดี๋ยวประจำแม่มซะเนี่ย ลุก
จวน พี่จวน ไม่ พี่จวนแกอยู่ไหนตัวอะไรเอาไปไกลๆฉันเลย
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
พี่จวนแกบ้าหรือไงอะ ทำไมแกใจร้ายใจดำกับฉันอย่างนี้ ฉันอยากดูลูก ฉันอยากอุ้มลูกฉันแกไม่เอาตัวอะไรมาให้ฉันดู
ก็ลูกมึงเนี่ย เนี่ยลูกมึง มึงทำอะไรมึงก็ต้องรู้ตัวสิวะ
ลูก ไม่ ทำไม ลูกฉันจริงๆเลยพี่จวน ทำไมลูกฉันถึงไม่เหมือนลูกคนอื่นเขา นี่มันเป็นเวรกรรมอะไรของฉันนะพี่จวน ฉันไม่สร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ ทำไมลูกฉันเกิดมาเนี่ยเป็นอย่างนี้ ไม่ทำเวรทำกรรมอะไรไว้ ทำไมลูกฉันถึงได้เป็นอย่างนี้ ลูก ลูก พี่จวน ลูกหนู ดูกันดู วิลูกหล่อลูกทำไมลูกน่ารักจังเลย ลูกน่ารักจังจะขออุ้มลูกหน่อยเยอะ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  บี เอ็ม บี เอ็ม บีเอ็ม
อืม ไม่ใช่ บี เอ็ม หรอก ลูกม้าอย่างนี้ต้องเป็นฟอร์รารี่
ลูกเหรอ
ไม่ใช่บี เอ็ม บี เอ็ม
โอ้ยตายแล้วขนลูกสีขาว
อืม ยังไม่ทันโตเลยแก่แล้วนะลูกนะ
ลูกมีขน ลูกมีขนสีขาวด้วยอาจารย์จ๋าโอ้ยลูกแม่โอ้พี่ตะวันแกดูสิลูกฉันน่ารักไหม
เฮ้ยน่ารัก
หน้าลูกฉันยาวเลยวีเช
เอ อมันต้องอย่างนั้นเนี่ยลูกเราเกิดมาแล้วเว้ย
ฟใช่ไหมเอ้ย เอ้ยมีหูตั้งตั้งด้วยโอ้ลูกจ๋าโอ้ลูกแม่ของพระคุณของแม่
เออ
ลูกจ๋าลูก
อืม
ลูกรักของแม่
ดีแล้วล่ะ
ลูกจ๋า
ยังไงก็ลูกเว้ยอุ้มท้องมาตั้งนาน
ลูก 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 ลูกจ๋า พี่ตะวัน ลูกทำไม ไม่ไม่ลูกไม่ร้องเลยอ่ะ ลูกจ๋าได้ยินแม่ไหมลูกลูกไม่ร้องเลยพี่จวนลูกไม่ร้อง
เอ้า ไม่ร้องก็ดีแล้วไงพ่อแม่จะได้มีเวลาหากิน
ไม่
เออใช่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 
ลูกไม่ร้องลูกเป็นใบ้ ลูกมาลูกลูกเป็นใบ้อะลูกแม่
มันไม่เป็นหรอกมันยังพูดไม่ได้ยังเด็กอยู่
ลูกเป็นใบ้ โอ้น่าสงสารลูกแม่เป็นใบ้
เออยังไม่เป็นไรยังก็พูดได้
อุ้ยพี่จวนลูกข้าร้องใหญ่เลย โอ้ไม่ต้องละโอ้ยร้องใหญ่เลย ลูกหลังเลย
เอ้ย
ลูกจ๋า
อีเพียง หายมึงเห็นไหมอะไรนะ
อะไร
เขาเดินมาก่อน
ลูกจ๋า
มึงอย่าเพิ่งบ้า
อยู่นี่ก่อนลูกแม่เอากระตังก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะให้เฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะ
เอาอีเพียงลูกมึงไงท้องไปแล้ว
ขอให้คณะเจ้าภาพรวยๆถูกรางวัลที่สองนะคะ
เอา ไม่ให้รางวัลที่หนึ่งเรา
รางวัลที่หนึ่งหนูถูกเอง
มีกักไว้ให้ตัวเองอีกเอา
ขอบคุณค่ะ ลูกจ๋าพี่จ๋าพี่
เอออะไรอะ
พี่จวนแกเงียบๆเลยจะกล่อมลูกก่อนโอ้ไม่ต้องร้องลูกนะต้องร้องลูก พ่อคุณแม่เบาๆนะคะ
นี่มึงพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
แมวเมียวเอ้ย ขึ้นไปไข่บนยอดตาล
เอาอีเพียง
อะไร
ร้องผิดแล้ว
ก็ข้าก็กล่อมลูกอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวลูกมึงโตมาก็เข้าใจผิดอีก
แล้วจะแค่ข้าร้องไง
มันไม่ไม่ใช่มึงมึงร้องอะไรแมวเมียว
แมวเมียวเอ้ยขึ้นไปไข่บนยอดตาล
ไม่ใช่มันต้องร้องอย่างนี้นกเอียงเอ้ยแย่เขี้ยวยิงฟัน ไม่ไม่ไม่เข้าข้างสักตัวเอา เดี๋ยว
เหรอเดี๋ยวตัดค่าตัวให้หมด
ผ่านกูอีก
นี่แกก็เงียบเลยจะกล่อมลูก
อืม
โอ้ไม่ต้องร้องโอ้ยลูกร้องใหญ่เลยโอ้อยู่อะไรนะลูกนะโอ้หนูหิวนมโอ้โอ้เอ๋เอ๋มามามากินนมแม่มะ
อืม เฮ้ย รุ่นกูนี่ต้องนมกล่องแล้ว
โอ้ไม่ต้องร้องลูกนะแม่กล่อมนะ เงียบนะ แม่กล่อมลูก
กระโถนไหมล่ะ
เกินแล้ว
เออ มันได้อย่างนี้ที่วะ เออผัวเมียก็ถึงได้ทะเลาะกันก็อย่างนี้นะแก ผัวออกไปทำงาน ให้เมียเลี้ยงเลี้ยงลูกอยู่บ้านกลับมา จะได้มากินข้าวให้เมียทำกับข้าวให้กิน กลับมาเมียหลับผัวไม่มีข้าวกินก็ทะเลาะกันบ้านแตก เออ เดี๋ยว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  เออ อีเพียงเว้ย ไป นอนโรงพยาบาลดีกว่าวะ อีเพียงนี่เดี๋ยวกูเปลี่ยนฐานให้ ฐานหมดที่มึงอะ ฮะ เออ เดี๋ยวทานทานหมดเนี่ยเนี่ย พอมีฐานเนี่ยเดี๋ยววิ่งปลอเลยอะ เดี๋ยวรอแป๊บเดิง เดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงนะลูกนะแม่กำลัง อ้าว อีเพียงแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเพียงนะ เพียงอุ้มลูกไว้ก่อนสิ <laughs> มันยากมันยาก อ่าไหนลองโหลสิ
เหรอ
เออ เรียบร้อย เล่นต่อ ได้ ไม่ไง แค่เปลี่ยนฐานเฉยๆแล้วเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อ้าวราชบุรี
ฮะ จริงอะ
อืม
ถึงแล้วอะ ตายแล้วตายแล้ว
ก็ถึงจนจะเลิกอยู่แล้วงามซะ
โหหลับซะเพลินเลยแกก็ไม่ปลุกซะด้วยนะ
ทำไมล่ะ มึงอย่าขยมเดี๋ยวเวทีหัก
ไม่ขนาดนั้น
กูว่าขนาดนั้นแหละ ทำไปทำมามึงจะใหญ่กว่าเขาหมดเนี่ยเนี่ย
ปากดีเพิ่งลงไปห้าขีดแล้ว
อืมลงแค่ห่างขีดมึงไม่ต้องลงอะ แต่งชุดแดนเซอร์มึงก็เป็นดาวแล้ว ก็ทอดแห่หรือไงล่ะเมื่อกี้อะ ไม่มึงดังแล้ว ถือไม่ทำไม
กราบสวัสดีค่ะ
โอ้
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีทางด้านซ้าย ทางด้านขวา
ดีครับ
ทางด้านหน้า ทางด้านหลังด้วย
ดีจ้ะ ไม่ต้องไม่มีมีแต่กูนี่
กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ที่เคารพรักกราบสวัสดีคุณแม่เจ้าภาพคุณแม่บวยด้วยนะคะ
แหมอวยใหญ่กะได้อีกสองหนึ่งใช่ไหม
รู้ทันอีก
เอ
<laughs> คือว่าวันนี้
อเล่นฉากแรกไม่ได้ไหว้เขาให้เราเลย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
อือฮึ
ที่ให้เกียรติสุนารีค่ะ
สุนารีมาไง
สุนารีโคราช
สุนารีราชสีมา
ราศีมาไม่โคราชไง
ตัดเลยคณะคณะตัดเลย
ได้ได้ได้ สุนารีค่ะ
เออสุนารีจริงเหรอ
วันนี้ ใช่แล้วค่ะ
เออ
สุนารีเนี่ยราชินีเพลงหวานนะคะ
ราชนีเพลงหวาน
ใช่แล้วค่ะ
ขอเพลงสุนารีหวานหวานสักเพลงฮะ
ได้เลยค่ะ
อ่า
ถ้าใครอยากรับฟังขอเสียงปรบมือค่ะยายพอพอค่ะพอค่ะพอค่ะแสบแก้วหูค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพอ
เออ กูยังไม่ได้ยินอะไรเลย
พอ ร้องเลยนะคะ
ขอแล้วบอกให้พอเลย
เพลงหวานๆนะคะ
อ่ะอ่ะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากมาแล วเกินไป
อีเพียง
บัวลอยไข่หวาน
อีเพียง
ค่ะ
มึงไปกูขอเพลงหวานๆของสุนารี
บัวลอยไม่หวานแล้วค่ะพี่
เออกูผิดเองแหละ โง่จริงๆ
ค่ะ
เอาเพลงอื่นที่เพลงอื่นน่ะ
เอาเพลงสุนารีเลยก็แล้วกัน
เพลงดังๆเลย
ที่สร้างชื่อสร้างเสียงกับสุนารีนะคะ <coughs> สิบนิ้ว
อีเพียงอีเพียง เพลงสุนารีเขามีแต่สองมือกราบลงมึงสิบนิ้วมาก่อนเลยอะไรของอันนี้เขา
สองมือไม่สิบนิ้วอะค่ะพี่
สองมือก็สิบนิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบว้ายไอ้
ค่ะ ค่ะ
โง่
สิบนิ้ว พนม
ว่าเสรีมากกว่า
แล้วก้มลงกราบ
เสรี
แทบบาทยาโม
อ่า
มาวัตโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด
ไปไปยัง
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ สุนารี ไม่หล่อ ขอพรตะหลวงปู่สุข
สี่เพลงเข้าไปแล้ว
ขอ จงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง จะทุกข์จะทนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่ อีสาน
กลับมายาโมแล้ว
เป็นหลาน เสรี ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณแม่
ไอ้เพลงเดียวมึงร้องสี่อันเลย คุ้มเลย
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่เขาขออีกเพลงหนึ่งค่ะ
อ๋อ
คุณแม่ชอบชอบน้องสุค่ะ
เออขออีกเพลงหนึ่งเหรอ
ค่ะ
มึงยังจะร้องอีกเหรอ
หลานเสรีค่ะ
หืม มึงจะบ้าไงมึงไปกราบทับเป็นหลานเสรี
ค่ะ
เสรีเขาอยู่สุพรรณ
เขาย้ายมาโคราชแล้ว
มึงจะบ้าแล้วเขาเขาย้ายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา
จัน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 อังคารพุธ นี่จันอังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์จันจันจันนี่จันอังคารพุธ นี่จันอังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ชั่วทะลุคานทองมาลงมาเจ๊มาเมียมาเม โอ้ ราคาจองคุณ
ทศวรรษศตวรรษพุทธศักราชสองพัน
มึงร้องอย่างนี้แล้วจะได้ไปสักซองหนึ่งเนี่ยฮะ
ได้ชักซองเดียวเอง ไหนมึงลองคลี่ออกมาดูที่
ไม่บอก
อืมอีเบียง
ทำไม
ถามจริงๆนะ มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
แหม ฉันก็ล้อเล่นทำไมจะจำพี่ไม่ได้แล้ว
นึกว่าบ้าไปซะแล้ว
โอ้แล้วมันบักแตงโม โอ้แล้วมันบักสมโอ
โอ้
มันละคงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
มันจะเดือนละมั้ง
เอ๊ะมันไม่ใช่แตงโม มันมันเม็ดมะยมอ่ะ มันเป็นเม็ดกลมๆสองเม็ดงา
โอ้ยอีเบียง ตอนแรกเท่าแตงโมกูก็ยืนแอคเลย มาเหลือเท่ามะยมเงี้ย
ตาไม่ค่อยดีอ่ะ
เออ กูไม่ใช่อะไรของมึงนั่นแหละกูไม่ใช่ของมึงอะไอ้แตงโมแตงโมอะไรเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
กูรู้แล้วมึงเป็นใคร
รู้จักกูด้วยเหรอ
มึงใช่ไหม
กูใคร
ไอ้โควิด มึงอะทำเขาเดือดร้อนกันทั่วประเทศ
เออ ไม่ได้เดือดร้อนประเทศ
เอามา
เดือดร้อนทั่วประเทศมากมากเลย
มึงจะออกไปไหม
กูไม่ออก
มึงจะออกไปไหม
เพราะกูไม่ใช่ไง
ถ้ามึงไม่ออกไป วันนี้กูจะยิงมึง
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวโดนหูโดนตาบอด
กูยิงเป้าเลย
อย่าอย่าอย่า น้องๆครับ น้องๆถอยไปเลยครับ อย่าให้เราต้องใช้มาตรการเลยครับน้องๆเราจะใช้เครื่องยิงนะครับ เราจะฉีดน้ำน้องๆอย่า
ทนไม่ไหวแล้วครับเฮ้ย
นิ่งไปเลยครับ บีบคั้นกูนัก จะระเบิดไปทีเงียบกริบเลย บ้าคนเดียวไม่ได้ซะด้วยชวนกูบ้าด้วยนะมึงเนี่ย เอ้ย อีเพียง
โอ้ย
ลุกไหวไหมนะมึง
โอ้ย
แค่ปีเดียวมึงตัดชุดใหม่หลายชุดเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อีชุดเก่าเลาะจนไม่มีตะเข็บจะเย็บแล้วอะ มึงเป็นอะไรมึงยืนได้ไหมเนี่ย
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลยอ่ะ
เรื่องเลย
ทำไมมันเมาอย่างนั้นอ่ะ
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหมอ่ะ
เป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจอ่ะ
ถูกใจเลยถูกใจ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ความเหงาเป็นครัวบัวครัวรบในน้องสาวได้มาพบกันในคืนร้าวลา
พี่น้องครับ
คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาในสายตาเศร้าเศร้าส่งไปทักทายกันหนุ่มขอเพลงบางสาวก็ขอเพลงปาง
หนุ่มน้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงบ่าว
ความรักที่บานนะสีธัญญา อยู่ไม่ได้ ต้องไปแล้วเดี๋ยวหัว
เอารางวัลมาอีกแล้วครับรางวัล
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณพี่สาว
ขอบคุณแม่บุ้ยแม่บุ้ย ขอบคุณแม่บุ้ย
เอาได้แล้วครับหน้าเวทีหนู ขอบคุณนะครับ
เอาอีก
ไปโรงพยาบาลเลย
ชมการแสดงไปเลยครับ
ไม่ไปหรอก
บอกให้มึงไป
ไม่ไป
จะไปไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปกูลูกมึงไปทิ้งนะ
โอ้โห พอได้ยินคำว่าจะเอาลูกไปทิ้ง
มีลูกเดียวไม่เอา
เอามา
เอาลูกส่งมานะเอามา มีลูกเดียว
พยายามวิ่งตามไปส่วนพี่ชายไป